นี่คือไอศครีมไข่เค็มหมูหยอง หกสิบห้า บาท หน้าตาเป็นงี้ มีหมูหยองจริงด้วย ในเมื่ออะไรก็เป็นไปได้ ไอติมไข่เค็มหมูหยองชิมเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านน้ำเต้าหู้เยาวราช ร้านน้ำเต้าหู้เยาวราช แต่ว่าอยู่ภูเก็ต แล้วก็เราก็สั่งอันนี้ไป ขนมปังถาด รวมทุกอย่างขนมปังปิ้ง ขนมปังอบไอน้ำ ขนมปังชุบไข่สังขยา แล้วก็ไอศครีม ไอศครีมก็เลือกรสได้ เราเลือกรสไอศครีมน้ำเต้าหู้ จิ้มเข้าไป ว้าว หวานมัน หอมใบเตย เข้มข้นมาก จิ้มกับขนมปังนุ่มๆเนี่ย เด็ด แล้วข้างหลังร้านเขาก็ทอดปาท่องโก๋ร้อนๆเอาไว้เลยนะ ถ้าคนชอบกินปาท่องโก๋สั่งชุดปาท่องโก๋สังขยาก็เป็นเมนูฮิตเหมือนกัน นี่คือไอศครีมไข่เค็มหมูหยอง หกสิบห้า บาท หน้าตาเป็นงี้ มีหมูหยองจริงด้วย ชิมเลย มันเข้ากันนะ อร่อยจริงๆ คำแรกความไอติมมันจะทำให้เรางงๆนิดนึง แต่ว่าพอไข่เค็มมาเจอกับหมูหยองแล้วอ่ะ มาเข้ากันอ่ะ มันเหมือนเวลาเรากินข้าวต้มตอนเช้าอ่ะ แต่เปลี่ยนจากข้าวต้มร้อนๆเป็นไอติมเย็นๆน่ะ แล้วมันก็หวานๆเค็มๆมันๆ โห มันมีไข่เค็มเยอะนะ เนี่ยมันจะมีแทรกอยู่ในเนื้อไอติมเยอะเลย อร่อยอ่ะ บะหมี่หวานนี่เราเคยชิมที่นราธิวาสเนอะ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน ก็เลยอยากลองชิมดู บะหมี่หวานเย็น อันนี้บะหมี่หวาน เสิร์ฟน้ำแข็งมากลายเป็นบะหมี่หวานเย็น มันมีความคล้ายเต้าทึงในน้ำลำไยที่ใส่เส้นบะหมี่มาด้วย อืม มันเป็นบะหมี่ที่อร่อยนะ มันนุ่ม หอมไข่ด้วย แต่ว่ามันจะมีความหวานและความหอมจากน้ำลำไยเพิ่มเข้ามา เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ ก็อร่อยดี ร้านน้ำเต้าหู้เยาวราช เมนูที่เราแนะนำก็คือไอศกรีมไข่เค็มหมูหยอง แล้วก็สังขยา ชอบสังขยาถึงแม้จะหวานไปนิดนึง แต่ว่าจิ้มกับอะไรก็อร่อย